ในสมัยพุทธกาล วันขึ้น15ค่ำเดือน6ที่เราว่าตรงกับวัน วิสาขบูชา เราคงจะทราบกันนะพระพุทธเจ้าทรง ประสูติตรัสรู้เสด็จดับขันธปรินิพพาน หลังจากที่พระองค์ได้ ตรัสรู้แล้วนี่ พระองค์ก็จะเสวยวิมุตติสุข ความสุขเกิดความหลุดพ้นจากความ เกิดแก่เจ็บตายหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีเลย ในใจของพระองค์เสวยวิมุตติสุขอยู่ถึง7สัปดาห์ ในสัปดาห์ที่1ก็ทรงประทับอยู่ ใต้ร่มมหาโพธิ์นั่นเอง ในตอนกลางคืนก็พิจารณาทบทวนปฏิจจสมุปบาทย้อนกลับไปกลับมานั่นแหละนะ พิจารณาอย่างแจ่มชัดชัดเจนขึ้น ทีแรกก็รู้แจ้งพร้อมด้วยเหตุ ต่อมารู้แจ้งด้วยความสิ้นไปของปัจจัยทั้งหลายจะสิ้นไปได้อย่างไร เกิดการละอุปทาน เหตุของความเกิดทุกข์ทั้งหลายพระองค์ทรงทราบชัดเจน ในยามสุดท้ายเนี่ย ก็ พิจารณา ปฏิจจสมุปบาทแบบตามระดับแล้วก็ย้อนด้วยนะ เกิดพระอุทานมาในการได้แลธรรมทั้งหลายมาปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ในการนั้นพราหมณ์ผู้นั้น ย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ ดุจพระอาทิตย์กำจัดความมืดส่องแสงสว่างอยู่ในอากาศฉะนั้น เป็นพุทธอุทาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการพิจารณาธรรม และทรงเห็นมีความกตัญญู ต่อต้นพระศรีมหาโพธิ์มากเลยเนี่ย สัปดาห์ที่2ไปยืนแล้วก็เพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่กระพริบพระเนตรเลยเนี่ย ถึง7วัน7คืนนะเนี่ยที่เรียกว่าอนิมิสเจดีย์ ต่อมาพระองค์ก็มาเดินจงกรมในสัปดาห์ที่3ระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระองค์ทรงเดินจงกรม จากต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยไปทิศตะวันออกไปยังตะวันตก จงกรมถึง7วัน ที่เราเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ ในสัปดาห์ที่4ก็ทรงพิจารณาอภิธรรม ตรงนั้นเราเรียกว่า รัตนคระเจดีย์ สัปดาห์ที่5ประทับอยู่ใต้ต้นไทรที่ว่าอาชัปปาระนิโคต ต้นไทรที่เด็กเลี้ยงแกะดูแลอยู่นั่น ทรงตอบปัญหาของพราหมณ์ผู้ฮูกาชาติ แสดงสมณะและพราหมณ์ที่แท้จริงพร้อมทั้งธรรมที่ทำให้เป็นสมณะ และพราหมณ์ องค์ก็ทรงแสดงธรรม มีการถามตอบปัญหากัน สัปดาห์ที่6ประทับอยู่ต้นไม้จิกที่ว่าชื่อมุจลินมีฝนตกลงมานะ ก็มีพญานาคมาแผ่พังพานพระองค์ไม่ให้ต้องกับละอองฝน พระเจ้าทรงเปล่งอุทานเป็นภาษิตไพเราะจับใจขึ้นว่า ความสงบสงัดเป็นสุขสำหรับบุคคลผู้ได้เจริญธรรมอันเห็นแล้ว ยินดีในที่สงัดทำให้ได้ตามรู้ตามเห็นสังขารทั้งปวงตามความเป็นจริง ทำให้ต้องสำรวมระวังตัวเลิกการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายและสิ้นความกำหนัด คือความล่วงกามคุณทั้งหลายเสียได้โดยประการทั้งปวง ความละคลายการถือตน และถือว่ามีตนให้หมดไปเป็นความสุขอย่างยิ่ง สัปดาห์ที่7นี่ก็ไปอยู่ราชายตนะตรงนี้แหละ อยู่เจ้ พระพุทธเจ้า ได้รับบาตรจากท่านท้าวจตุมารัตทั้งสี่พระองค์ก็อธิษฐานรวมมาเป็นบาตรใบเดียวกัน ตรงนี้จะเจอกับปฐมอุบาสกสองคนนะ ที่มาจากประเทศพม่า องค์ได้รู้พระเกศาแล้วก็ มอบให้กับตปุสสะกับภัตริกาไปเป็นพ่อค้าวานิชนำมา สร้าง เจดีย์ชเวดากองนี่แหละ เมื่อพระองค์ประทับอยู่นี่แหละพระองค์ทรงดำริถึงความลึกซึ้งแห่งธรรม ที่ตรัสรู้คือปฏิจจสมุปบาทธรรมและนิพพาน ก็น้อมพระทัยที่จะไม่แสดงธรรมเป็นเหตุให้ท้าวสามดีเนี่ยมา ทูลรัตนา ให้พระองค์ได้แสดงธรรมเอาคนที่ มีอินทรีย์ที่จะเข้าถึงอมตะธรรมนี้ได้มีอยู่ เนี่ยในระหว่างนี้แหละสัปดาห์ที่7อย่างเห็นอันนี้ก็เป็นความสุขสูงสุด ในความสุขของคนเราเนี่ยก็แบ่งออกไปได้เป็นต่างๆกัน ความสุขที่สมบูรณ์คือคนเราอยู่ในโลกแต่มักปฏิบัติไม่ถูกต้องในสิ่งที่เราอยู่ในโลกนี้ดำเนินไม่ถูกต้องเดินหลงทางไปเยอะ ต้องการความสุขเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จักหลงทางไปมัวเมาไป ในความสุขที่ไม่ถูกต้องก็วุ่นวาย เดือดร้อน หาความสุขแต่ วัตถุอย่างเดียวเนี่ย ยิ่งจะมีแต่ความร้อนไม่มีความพอเสพแต่วัตถุนั่นแหละ บำรุงบำเรอด้วยอาหารต่างๆหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นความสุขของสามัญที่โลกนี้ปรารถนากันนั่นน่ะ แต่แล้วก็วิ่งไล่ความสุขอยู่เรื่อยแหละ สุขแล้วก็ไม่พอก็หามาใหม่ เป็นทยานอยากไปเรื่อย อย่างความสุขภายนอกเป็นความสุข ที่เกี่ยวกับวัตถุทั้งหลาย และสิ่งข้างนอกนอกตัวเรา ต้องได้มาต้องแสวงหาไม่จบไม่สิ้น สภาพจิตใจก็ดิ้นรนต้องการได้ต้องการอยากไปเรื่อยๆ อนุปชาจะว่าตัวตัณหาความอยากก็คือสิ่งที่มันเปิดไว้ มันอ้าไว้มันต้องการไปเรื่อยๆดิ้นรนไปเรื่อยๆทะยานอยากไปเรื่อย ไม่มีเฉพาะในวัตถุทั้งหลาย ได้มาก็มีความสุข พอความสุขแล้วก็ต้องดิ้นรนไปอีก ก็เพลิดเพลินในความสุขนั้นก็ต้องการมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆยิ่งได้ก็นึกว่าตัวเองเก่งเก่งมากเก่งมากไปเรื่อยๆก็จะดีอกดีใจแสดงออกใช่ไหม หรือการแข่งขันก็เป็นความสุขถ้าได้มาชนะมานักกีฬาก็ดีใจ เราสอบได้ผ่านก็ดีใจ เราได้หน้าที่ทำงานที่ดีก็ดีใจ อันนี้เป็นความสุขเหมือนกัน ที่เรียกว่าเป็นความสุขเกี่ยวกับ อามิสคือสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งข้างนอกนะ แต่ว่า ยิ่งติดไปมากเท่าไหร่เนี่ยจิตเราจะเสียความเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้นนะไปยึด ในวัตถุสิ่งของนั้นมากเกินไปมันติดไปมากๆเข้า วันหนึ่งนะมันไม่มีขึ้นมามันก็จะอยู่ไม่ได้ แม้แต่ว่าเรามีของที่รัก มีวิญญาณครอง จะเป็นสัตว์ก็ตามเป็นสิ่งของที่ไม่มีวิญญาณครอง เรามีความสุขอะแต่ถ้าพลัดพรากจากกันไปแล้วมันทรมานมาก มันมีความสูญเสีย วัตถุที่เรารัก สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้จากไป หรือบุคคลที่เรา รักชอบใจ อย่างนี้ต้องระวังมันอันตราย หลวงพ่อชาก็ยกตัวอย่างเหมือนกับเราพิงอยู่กับตอไม้ที่มันผุ มันอะไรปุ๊บมันจะตกลงมาตายเลยก็ได้ งั้นเราจะหาความสุขอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ เราเป็นชาวพุทธเนี่ยก็ต้องมาหาความสุข ให้มันมากขึ้นกว่าที่เรามีอยู่ เราควรจะพัฒนาความสุขไปทั้งสองด้านไปพร้อมๆกัน สิ่งข้างนอกเราก็จะต้องมีใช่ไหม เราต้องหาทรัพย์เลี้ยงดูตัวเราครอบครัวเราเอาไว้เลี้ยงยามเจ็บป่วยไข้ก็ต้องมี แต่ว่าเราก็ให้เรารู้ว่าอันนี้มันไม่แน่นอนอะไร ต้องหาความสุขภายในด้วย ความสุขภายในก็ความสุขที่มันจากการฝึกจิต สร้างความดี เพราะถ้ามีความสุขอย่างเดียวมันเป็นเหตุที่ทุกข์เกิดด้วย อยากสร้างความดีให้มีศีลห้าเนี่ยต้องฝึกละ เราไม่ประมาทไง ไม่ประมาทก็ต้องมาฝึก ในวันพระเราก็จะถือศีลแปดสักวันหนึ่งต้องมาฝึกกันนะ แม่จิตของเรามันหลงไปกับโลกนี้มากเกินไป เพราะฉะนั้นการฝึกจิตการสร้างความดีนี่จึงว่าสำคัญ ให้เรามีเมตตามีศรัทธา นะพยายามฝึกจิตให้มันสงบเข้ามาเถอะ มีสมาธิมีปีติสุขนะเราก็จะมีความเพียรพยายามที่จะ ปฏิบัติ ความสุขจะเกิดจากการให้ทานสมาทานศีลเมื่อเราทำไปเรื่อยๆความโลภมันจะลดลงไป แต่ถ้าเราไม่รู้จักการทำทานคนเราจะทะยานอยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆมี100,000ก็อยากจะมี1 ล้านมี1 ล้านก็อยากจะมี2 ล้าน3 ล้าน5 ล้าน10 ล้านไปเรื่อยๆเรามีสัก100 ล้านก็อยากจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแหละ มันเป็นธรรมชาติของ ตัณหาเป็นอย่างนั้นนะ มันจะหมุนไปอย่างนั้นมันไม่จะจบ แต่ถ้าเรามีการเสียสละทำความดีขึ้นมาเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราจะทำความดีอย่างนี้แล้วเรามีความอิ่มใจสุขใจ นี่ความสุขเกิดจากการให้ ความสุขเกิดจากการช่วยเหลือคนความสุขเกิดจาก จิตที่สงบเบิกบาน ความสุขเกิดจากการรักษาศีล ทำใจให้ว่างเรารู้สึกมันเบา แล้วความสุขเกิดความยึดมั่นถือมั่นมันหนัก เห็นไหมมันหนักเราต้องมีปัญญา ต้องแสวงหาซึ่งปัญญาปัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องมีสมาธิ สมาธิจะตั้งมั่นได้ก็ต้องมีศีล เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเทศสอนเนี่ยท่านพระยสกุลบุตร ถึงการให้ทาน การเสียสละ อานิสงส์ของทานก็มีความสุข เทศเรื่องของศีลเพื่อให้ มีศีลไม่เบียดเบียนกายใจก็สบาย ไม่มีความสุขมาก มีทานมีศีลแล้วก็เป็นเหมือนกับสวรรค์ ใจเบิกบานอิ่มใจ นะแต่ก็มาดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ยังพอใจยินดีอยู่ มันจึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ขึ้นมาได้ เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้ก็เลยพยายามมาปฏิบัติ ฝึกจิต ให้สงบเข้ามา ก็จะมีความสุขอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา ยังผมเข้าฌานได้ก็มีความสุขถึงยังไม่เข้าฌานไม่ได้เรามีปิตินะอิ่มใจสุขใจมันเทียบกันไม่ได้กับความสุข ข้างนอกแล้วมันมากกว่ามาก มันปิติมันอิ่ม รับประทานอาหารอร่อยแป๊บเดียวก็หมดไปแล้ว ได้อะไรที่ถูกใจมามันก็มีความรู้สึกอยู่ แล้วก็หมดไปแล้ว เราได้เงินมามากเอาความรู้สึกเกิดขึ้นมา พอใจยินดีแต่ก็ปลื้มใจก็หมดไปแล้วมันเกิดดับ แต่ถ้าปิติธรรมมันเกิดขึ้นน่ะ นั่นมันอยู่ได้นานอิ่มใจมากสุขใจยิ่งเห็นสภาวะธรรม ความเป็นจริงนะที่เราหลงอยู่นี่เนี่ย โอ้มาธรรมะ เกิดขึ้นมาจิตเราสว่างขึ้นน่ะ ก็เห็นสิ่งที่เราเคยเห็นอยู่นะแต่มันเห็นอีกอย่างหนึ่งเห็นตามความเป็นจริงไง เนี่ยทานศีลภาวนาที่สงของทานศีลภาวนาเห็นโทษแล้ว ก็เร่งปฏิบัติธรรมจิตสงบเกิดปัญญาสว่างไสว ปิติสุขเกิด เห็นธรรมะมันอัศจรรย์มากนะ อัศจรรย์มากสิ่งที่เรายังไม่เห็นตอนนี้เพราะว่าอวิชชามันปกปิด ธรรมชาตินี่เขาเปิดเผยอยู่แล้ว เปิดเผยอยู่แล้ว พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมชาติที่เปิดเผยอยู่แล้ว ให้กับจิตผู้ที่ยังหลงอยู่นั่นแหละให้เปิดใจ ให้ใจมันเปิดขึ้นมีสมาธิขึ้นมีปัญญาก็จะเห็น ความเป็นจริงเนี่ยรูปนามมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอย่างนี้ มันถึงจะละได้ เราเข้าใจเราได้ยินเราคิดแต่ก็ละได้เหมือนกันละได้โดยสัญญา สักประเดี๋ยวเดียวอวิชชาก็กลับเข้ามา มันก็เป็นตัวตนอีกแล้ว เราก็ต้องพยายามใช้ปัญญาจากความคิดไปก่อน จนจิตสงบนิ่งเข้ามาก็จะเริ่มรู้ขึ้นมา เมื่อเห็นเมื่อไหร่ความปิติสุขมันจะเกิดขึ้นมา นี่ ในเบื้องต้นถ้ายิ่งสมาธิขั้นลึกซึ้งไปอีก ในระดับเข้าฌานเข้า สมาบัติได้นิโรธสมาบัติอันนั้นสุขมากขึ้นไปอีก อันนี้มีอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกกันหากันหาความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขแบบที่มันไหม้เกรียม มันพร้อมจะไหม้จิตใจของเราอันนั้นมันไม่ไหว เราก็ต้องหาแต่สิ่งที่มันดีกันนั่น สรุปแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์เสวยวิมุตติสุข และพระองค์ก็มาสอนธรรมะให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง พระสงฆ์สาวกก็ปฏิบัติกันมาก็ไม่เห็น หลวงปู่ชาก็ไม่เห็นก็มาสอนให้เรา อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะมันจะเป็นทุกข์ ให้เราก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง นี่ก็ต้องมาฝึกฝนอบรม พยายามวันหนึ่งเราจะได้ เข้าใจแล้วก็เห็นธรรมะเจริญพร